สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอน เออแอปอัดคลิปเกมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดนะครับ และมาสอนเอออัดคลิปนะครับ และ โอเค และ เดี๋ยวผมสอนนะครับ ต้องเข้า Play Store ก่อนอย่างแรก พิมพ์ไว้นะครับ เออ อัด อัด คลิป คลิปหน้าจอ อ่ะ หน้าจอ นี่ครับ อันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมไปให้คะแนนเขาแล้วก็ เออ อุดหนุนแม่ อุดหนุนแอปเขาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดตอนเข้า เข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้านะเข้ามาหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแอป ที่ผมเคยอัดไปนะครับ มันมีอันที่เก่าแก่มาก นะ คลิปนี้แหละ โอเคครับ ก็ ถ้าเรากด คำ อันนี้มันจะมีเห็นปะครับ ปุ่มด้านขวาบนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้อ่ะนี่ อันแรกนะครับ กดยกเลิกคลิป ก็ผมจะไม่กดแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปมันโดนปิดนะครับ ส่วนอันที่สองเป็น ติดตา หรือ ก็จะเรียกว่า ตัดต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลงตัดต่อนะครับ อ่าและจะเห็นได้ว่า มันตัดต่อนะครับ และอันที่สองมันจะเป็นแคปหน้าจอนะ อ่ะ ผมจะแคปหน้าหน้าหลักนี้ อ่ะยังแคปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ มันยังอัดคลิปอยู่มันเลยอัดไม่ได้ ส่วนอันที่สามผมหรือหรืออันที่สี่เลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองกดดิ อ๋อมันเปิด โอเคครับเมื่อกี้มันเปิดหน้า นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม Free Fire ดูนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมลองอัดคลิปเกม Free Fire เห็นปะมันก็อัดได้นะครับ แถมยังเข้าเกมได้เลย เนี่ยครับ มันก็เข้าได้ เห็นปะครับ ผมก็สามารถตัดต่อคลิป ยกเลิกคลิปและอะไรก็ได้ เปิดหน้าก็ได้ จะทาจะแคปหน้าจอก็ได้ โอเคครับ ประมาณนี้ เนี่ย มันแสดงอะไรได้หมดเลยนะ เนี่ย พวกชุด ชุด อะไรพวกนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเค เป็นไงบ้างครับ ก็สำหรับ สำหรับแอป เออ modizen นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย